Ox Cash สมัครครั้งเดียวเก็บเกี่ยวได้ตลอดชีวิต จริงไหม สวัสดีครับเพื่อนๆผมตุ๊กพิลมนะครับ ก็ในวิดีโอนี้เนี่ยจะมาแนะนำนะครับ ตัวระบบของ Ox Cash กันนะครับ ที่วันนี้มีหลายๆท่านนะครับ ทักเข้ามาแล้วก็สอบถามเข้ามาหลายคนเลยว่ามันหลอกไหมมันอะไรไหมนะครับ แล้วมันสมัครครั้งเดียวเนี่ยมันทำเงินได้ตลอดเลยหรือเปล่า หรือว่าต้องนู่นนี่นั่นอะไรยังไงนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าเป็นยังไงเอ่อ ก่อนอื่นเนี่ยนะครับ เราต้องรู้ก่อนนะว่าระบบของ Ox Cash เนี่ยมันเกี่ยวกับอะไรนะครับ มันอยู่ที่ไหนอ่ะเดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆเข้าไปดูตรงนี้นะครับ อันนี้คือรหัสของตัวผมเองเนาะนะครับ เราสามารถที่จะเข้าไปเช็คได้ นะครับ เราเข้าไปเช็คข้อมูลของ เอ่อ ของคนที่เราจะสมัครด้วยได้ หรือว่าเช็คข้อมูลของคนที่เราอยากรู้ว่ารหัสนี้เนี่ยมีรายได้จริงไหมไม่จริงอะไรยังไง เราจะสามารถเข้าไปเช็คได้นะครับ ในระบบของ Ox Cash เนี่ยนะครับเขาจะอยู่ในระบบของ บล็อกเชนนะครับใน Smart Contract นะครับเพื่อนๆสามารถไปศึกษาเรียนรู้ได้นะครับ หรือก็เพื่อนๆท่านใดที่อยากเรียนรู้เรื่องของเอ่อ Ox Cash คืออะไรนะครับ แผนรายได้เป็นยังไงอะไรยังไงเนี่ยนะครับ ให้เพื่อนๆ ดูตรงนี้นะครับ ตรงมุมขวามือบนตรงนี้นะครับ เรื่องของแผนรายได้เนี่ยผมขออนุญาตไม่พูดถึงเนาะนะครับ ให้เพื่อนๆไปศึกษาเพิ่มเติมเอา แต่ว่าวันนี้เราอยากจะมาพูดคุยให้เห็นว่า เออมันโอเคไหมมันมันน่าลงทุนไหมนะครับ มันมีความเสี่ยงยังไงนะครับ แล้วก็ทำเงินได้จริงหรือเปล่านะครับ แล้วอะไรอีกเยอะแยะมากมายที่เป็นคำถามนะครับ ก็คืออันนี้คือตัวของ Smart Contract นะครับ ซึ่งเราสามารถตรวจสอบได้จากลิงก์ข้างล่าง ลิงก์ข้างล่างเนี่ยนะครับ จะเป็นลิงก์ที่เราเข้าไปตรวจสอบนะครับ เรื่องของการจ่ายเงินนะครับ ซึ่งจะอยู่ในระบบของตอนนะครับ ในระบบของตอนซึ่งซึ่งระบบนี้เนี่ยนะครับใช้กันทั่วโลกอยู่แล้วนะครับ ถ้าเราถ้าเราถาถ้าเราเอ่อเขาเรียกว่าอะไรนะศึกษาข้อมูลนะครับ ระบบตอนนี้ใช้กันทั่วโลกอยู่แล้ว แล้วก็ใช้กันค่อนข้างจะเยอะนะครับเนี่ยเราเข้ามาเช็คเราก็จะเจอนะครับ ว่าตัวของ Ox Cash เนี่ยนะครับอยู่ในของของระบบของตอนนะครับ เราเช็คได้แล้วก็เปิดมาเนี่ยก็จริงๆเปิดมายังไม่นานเลยนะครับ เพิ่งไม่กี่เดือนเองนะครับ ประมาณ สองถึงสาม เดือนเองนะครับเพื่อนๆแล้วเราก็สามารถเช็คเข้ามาเช็คเรื่องของ เอ่อการสมัครการจ่ายเงินนู่นนี่นั่นอย่างเงี้ยนะครับ มันก็จะมาอยู่ตรงนี้ได้อ่านะครับเนี่ยมีคนสมัครผ่านไม่ผ่าน fail fail ยังไงเห็นไหมมันก็จะมีระบบบอก เราทั้งหมดนะ นะครับ ทีนี้เนี่ยนะครับ เราก็มาดูในส่วนของอ่าเนี่ยมันเป็นระบบของบล็อกเชนด้วยนะครับ อะไรด้วยนะ อันนี้ก็เดี๋ยวค่อยไปศึกษาเรียนรู้กันเอาแล้วกันนะครับ ไม่พูดเยอะเชื่อว่าหลาย ๆ ท่านเนี่ยก็อาจจะผ่านมาบ้างแล้วนะครับ ทีนี้นะครับสิ่งหนึ่งที่ที่อยากจะพูดถึงแล้วจากหัวข้อก็คือ สมัครครั้งเดียวเก็บเกี่ยวได้ตลอดชีวิตจริงไหมนะครับ คือหลายๆท่านเนี่ยได้ยินกระแสมาเนาะอันนี้คือผมก็ได้ยินอันนี้คือผมเองนะยินกลับมากับตัวเองเลยก็คือหนึ่งเลยนะครับถ้าถ้าไม่ไม่เก่งหาคนสมัครเพิ่มไม่ได้ไม่ควรสมัคร Ox Cash อันนี้คือผมอยากจะบอกให้เพื่อนๆทำความเข้าใจอย่างนี้นิดนึงว่านะครับบนโลกใบนี้ไม่มีธุรกิจตัวไหนนะครับไม่ต้องแนะนำใครไม่ต้องบอกใคร ถ้าเราอยากจะทำธุรกิจแบบนั้นแนะนำทำงานประจำ เราจะไม่ต้องยุ่งกับใครเลยเรายุ่งอยู่กับหัวหน้างานของเราแค่นั้นจบแล้วนะครับไม่ต้องไปหาคิดหาทำอะไรเพิ่มด้วยนะครับอันนี้คือบอกไว้ก่อนเลยนะนะครับแล้วก็ในส่วนของระบบ Ox Cash เนี่ยนะครับ เอ่อณณตอนนี้เนี่ยนะครับที่เราทำทำกันเนี่ยนะครับเริ่มต้นนะครับสมัครเนี่ยทุกคนก็คือใช้เงินลงทุนเจ็ดร้อยบาท ดูก่อนนะดูให้เข้าใจนะครับใช้เงินลงทุนเจ็ดร้อยบาทเพื่อซื้อแพ็กเกจเพราะว่าทุกคนจะต้องมีแพ็กเกจเริ่มต้นก็คือสองร้อย ที อาร์ เอ็กซ์ ใช่ไหมครับสองร้อย ที อาร์ เอ็กซ์ ทีนี้เพื่อนๆเห็นไหมครับในปุ่มที่มันเป็นสีเขียวนะครับสีส้ม สีฟ้าเนี่ยนะครับมันคืออะไร อ่ะทีนี้มาไขข้อสงสัยว่าสมัครครั้งเดียวเก็บเกี่ยวตลอดชีวิตได้จริงไหมระบบของ Ox Cash เนี่ยนะครับเขาจะ เป็นระบบนะครับเป็น cycle เนาะอันนี้เขาเรียกหนึ่ง cycle หนึ่ง cycle เนี่ยนะครับจะมีอยู่ประมาณสามสิบ สามสิบรหัส นะครับจะจ่ายให้เรายี่สิบ สี่อ่ายี่สิบหกรหัสแล้วก็เก็บไว้สี่รหัสเนี่ยนะครับเพื่อ เอาไว้ เอาไว้ทำอะไรครับไว้ซื้อแพ็กเกจอัตโนมัติให้กับเรานั่นแปลว่าอะไรครับเราสมัครครั้งเดียวเนี่ยนะครับเจ็ดร้อยบาท โอเคไหมเจ็ดร้อยบาทนะครับ พอครบ loop และครบละสามสิบคนที่อยู่ในสล็อตนี้เนี่ยในใน cycle นี้เนี่ยนะครับพอครบแล้วมันจะตัดมาเป็นศูนย์ใหม่มันจะเริ่มศูนย์ใหม่ก็จะมีเขียวมาใหม่ทีนี้ไอ้เขียวเขียวส้มๆนี้มาจากไหนนะครับมาจากหนึ่งนะครับสีเขียวเนี่ยมันมาจากคนที่เรานะครับ แนะนำตรง แนะนำตรงนะครับ สีฟ้ากับสีส้มเนี่ยนะครับอาจจะเป็นเอ่อเป็นเพื่อนร่วมทีมเป็นเพื่อนที่อยู่ใต้สายงานของเรานะครับซึ่งระดับการจ่ายของเขาเนี่ยเขาจะจ่ายแค่สี่ชั้นหนึ่ง สอง สาม สี่แค่นี้เองนะครับหลุดไปจากนี้ก็ไม่ได้ละ นะครับเราก็ไม่ได้แล้วก็จ่ายแค่สี่ชั้นแค่นี้ นะครับ แล้วถามว่าเราจะได้เงินต่อหนึ่ง cycle ต่อหนึ่ง loop เนี่ยประมาณเท่าไหร่ต่อหนึ่ง cycle ต่อหนึ่ง loop เนี่ยนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตให้เพื่อนๆดูรูปนี้นะ นะครับหนึ่ง loop เนี่ยนะครับถ้ารับรายได้ตามนี้นะตามนี้เลยนะครับที่ เขาจ่ายออกมาตามนี้เนี่ยนะครับเป็นสีเขียวเป็นสีเหลืองเป็นอะไรเงี้ยนะครับเราอยู่ที่ประมาณเอ่อ หนึ่งพันยี่สิบ ที อาร์ เอ็กซ์ หนึ่งพันยี่สิบ ที อาร์ เอ็กซ์ เนี่ยนะครับ หนึ่งพันยี่สิบ ที อาร์ เอ็กซ์ เอ่อ หนึ่งพันยี่สิบ ที อาร์ เอ็กซ์ คูณกับ ก็ดูว่าณ ชั่วโมงนั้นเนี่ย ที อาร์ เอ็กซ์ เท่าไหร่สมมติว่า สองจุดห้า อ่ะสมมติ สองจุดห้า ก็เอา สองจุดห้า เนี่ยนะครับคูณเข้าไป สองจุดห้า คูณเข้าไปจะเป็นเงินเท่าไหร่ สองจุดห้า นะครับ สองจุดห้า คูณ หนึ่งพันยี่สิบ นะครับ ก็เท่ากับเท่ากับนะครับ เท่ากับ สองพันห้าร้อยห้าสิบ บาทนะครับ สองพันห้าร้อยห้าสิบ บาทนะ อันนี้ดูนะ สองพันห้าร้อยห้าสิบ บาท เพื่อนๆสมัครไป เจ็ดร้อย บาทนะครับ เจ็ดร้อย บาทนะ เอา เจ็ดร้อย บาทลบนะครับ จบ เจ็ดร้อย นะครับ เท่ากับเท่าไหร่ครับ ลบ เจ็ดร้อย นะ ลบ เจ็ดร้อย เท่ากับกำไรนะครับ กำไร เอ่อ หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบ บาท อันนี้ อันนี้คือ cycle แรก loop แรกเนี่ยนะครับ ครบแล้ว ครบ loop แรกแล้ว เห็นไหมครับ ครบ loop แรกแล้ว พอครบ loop แรกแล้วเนี่ย มันก็จะกลับไปเริ่มศูนย์ใหม่ เริ่มศูนย์ใหม่ พอเริ่มศูนย์ใหม่แล้วเขาจะนับยังไง พอเริ่มศูนย์ใหม่เขาก็จะนับเลยครับเพื่อนๆ ก็คือ อ่ะ จุดที่หนึ่ง จุดที่สอง จุดที่สาม จุดที่สี่ จุดที่ห้า จุดที่หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง ถามว่านะครับ แล้ว จำเป็นต้องเป็นคนของเราไหมที่อยู่ในจุดตรงนี้ ไม่จำเป็นเลยนะครับเพื่อนๆ ใครก็ได้ที่เขาสมัครเข้ามาแล้วมันอยู่ภายใต้ ทีมงานของเรานะครับ จะถูกวางลงซ้าย สายลึก ซ้ายลึก ขวาลึกนะครับ เรียงลำดับไปทางซ้ายทางขวาแบบนี้ นั่นแปลว่านะครับ ตอบคำถามก็คือ หาคนไม่เก่ง คุณก็สมัครได้ หาคนไม่เก่งคุณก็สมัครได้ เพราะอะไร มันจะมีคนของใครก็ไม่รู้ครับ ถูกโยนลงมา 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 อ่า ถูกโยนลงมา นะครับ ถูกโยนลงมา ทีนี้เนี่ย อ่า เดี๋ยวหลายๆท่านบอกว่ามันจะถูกโยนจริงเหรอ เดี๋ยวผม อ่า พอดีผมเนี่ยนะครับ ก็ไปสมัครเป็นผม พอดีผมก็มีทำเป็น ไอ ดี เพราะว่าหนึ่งคนเนี่ยสมัครได้หลาย ไอ ดี นะครับ เราสมัครได้หลาย ไอ ดี เดี๋ยวผมขออนุญาตดูก่อนว่า ไอ ดี ที่ผมใช้ เอ่อ อันนี้เนี่ย ไอ ดี อะไรนะครับ เดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูเนาะนะครับ <coughs> อ่ะนะครับ เดี๋ยวผมออกไปก่อนเนาะนะครับ อ่ะ ออกไปก่อนนะ เดี๋ยวผมผมจะเปิดให้ดูหนึ่ง ไอ ดี นะครับ ที่ผมสมัครเอาไว้นะครับ สมัครเอาไว้ ซึ่งผมไม่ได้ทำอะไรเลยเนาะนะครับ ไม่ได้ทำอะไรเลย แต่เพื่อนๆเชื่อไหม ไม่ได้นำใครด้วยนะ แต่มันมีเอ่อเหรียญเข้ามานะครับ แต่วิธีนี้ผมไม่แนะนำนะครับและวิธีนี้ผมไม่แนะนำนะ เพราะมันทำให้เรามีรายได้น้อยครับ คือถ้าเราแนะนำตรงอะครับเพื่อนๆ ถ้าเราแนะนำตรง อ่า ถ้าเราแนะนำตรงเนี่ยนะครับ เราจะรับรายได้เยอะมากนะครับ รับรายได้เนี่ยเห็นไหมถ้าเราแนะนำตรงเนี่ย สี่สิบเปอร์เซ็นต์ จาก สองร้อยอ่ะ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ จาก สองร้อย เพราะว่าเขาจ่าย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ถูกไหม ก็ แปดสิบ ที เอ็กซ์ แปดสิบ ที เอ็กซ์ ก็เยอะนะครับ เพราะฉะนั้นผมนึกบอกว่าเราควรจะนะครับ ขึ้นไหมเดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะครับ อ่ะ มาแล้ว อันนี้คือ ไอ ดี ที่สองของผมนะครับ ไอ ดี แรกเมื่อกี้ก็คือเอ่อหกห้าสอง หกห้าสองสองหนึ่ง นะครับแปดเจ็ดสี่หนึ่งนี่คือเป็น ไอ ดี ลอง ไอ ดี ลองที่ผมลองสมัครดูว่าถ้าวันนี้ เราไม่ได้แนะนำใครเลย เอาแบบไม่แนะนำใครเลยนะ สมัครมาแบบไม่แนะนำใครเลย รู้ได้ไงว่าเราไม่แนะนำใครเลยนี่ครับ ศูนย์ แต่เห็นไหมครับ มันจะมีคนของใครก็ไม่รู้ถูกโยนลงมาใต้ รหัสของเรา สีน้ำเงินกับสีส้มเห็นไหมครับ ไม่ใช่คนของเราเลยนะ เป็นคนของใครก็ไม่รู้ แต่ถามว่าถ้าเราทำแบบนี้เนี่ยได้ไหม สมัครแล้วรอได้ไหม ก็ได้ครับ แต่มันได้น้อยไง ถูกไหม ได้น้อย แต่ถามว่าถ้ามันครบเต็มสล็อตแล้วเนี่ยนะครับ ถ้ามันเต็มสล็อตสมมตินะ เต็มเต็ม cycle นี้แล้วเนี่ยอะเต็ม cycle นี้แล้วเนี่ย เต็ม cycle นี้แล้ว แล้วเราได้สักประมาณอ่ะพันอ่ะประมาณ หนึ่งพันยี่สิบ สมมตินะ หนึ่งพันยี่สิบ ไม่ถึงหรอก เพราะว่าอันเนี้ยเรารอเขาไง มันก็จะไม่ถึง หนึ่งพันยี่สิบ ถูกไหมครับอ่ะตีซะได้ประมาณสัก เจ็ดร้อยละ เจ็ดร้อย ที อาร์ เอ็กซ์ เจ็ดร้อย ที อาร์ เอ็กซ์ เนี่ยก็จะได้ประมาณเท่าไหร่ครับ ก็ประมาณ หนึ่งพันสี่ร้อย อ่ะตีซะประมาณ หนึ่งพันสี่ร้อย บาทนะ ก็กำไรแล้วครับ ถูกไหม ถ้าได้มา เจ็ดร้อย ที อาร์ เอ็กซ์ นะ ที อาร์ เอ็กซ์ อ่ะ เจ็ดร้อย ที อาร์ เอ็กซ์ เพราะว่า ตามแผนเมื่อกี้เนี่ยมันจะได้ประมาณ หนึ่งพันยี่สิบ ที อาร์ เอ็กซ์ ถูกต้องไหมครับ หนึ่งพันยี่สิบ ที อาร์ เอ็กซ์ อืม แต่เราต้องมีแนะนำตรงด้วยไง แต่อันนี้เราไม่มีแนะนำตรงเลย อ่า เราก็มีโอกาสจะได้เงินด้วยเช่นกัน มีโอกาสได้เงินด้วยเช่นกัน ทีนี้ อ่ะ พอมาดูหน้านี้ มีหลาย ๆ ท่านบอกว่า อ้าว แล้วจะทำไงให้ได้เงินเพิ่มล่ะ ถ้าเราไม่อยากหาคน ถ้าเราไม่อยากหาคนนะครับ เพื่อนๆ เพื่อนๆ ก็ไปเปิดแพ็กเกจครับ สี่ร้อย แปดร้อย หกร้อย เพิ่มเข้าไป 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 นะครับ เพราะว่าอะไร มันก็จะไปดักคนไง มันจะไปดักคนยังไง อ่าเดี๋ยวผมขออนุญาตออกมาที่ อ่า อีกรหัสหนึ่ง อ่าออกมาที่รหัสเดิมก่อน อันนี้เห็นเห็นภาพแล้วใช่ไหมครับว่าถ้าวันนี้เพื่อนๆไม่ต้องเก่งเลย ไม่แนะนำใครเลยนะครับ แต่เพื่อนๆก็จะมีโอกาสรับรายได้เช่นกัน รับรายได้เช่นกันนะครับ อันนี้คือทุกการลงทุนมันมีความเสี่ยงอยู่แล้วครับเพื่อนๆถูกต้องไหมมันมีความเสี่ยง ถ้าเรายอมรับความเสี่ยงจากเงินเจ็ดร้อยบาทได้ เราก็ลงทุน แต่ถ้าเรายอมรับความเสี่ยงจากเงินเจ็ดร้อยไม่ได้เนี่ย เราก็ไม่ต้องลงทุน ถูกต้องไหม เราซื้อหวยครั้งหนึ่งอ่ะ ยังแพงกว่านี้เลย ถูกต้องไหมครับ เราเราซื้อ หวยครั้งหนึ่งเนี่ยนะครับ ยังเกินกว่าเจ็ดร้อยเลย แต่ถ้าเราซื้อโอกาสไว้เนี่ยเจ็ดร้อยบาทเนี่ย แล้วเราสามารถรับรายได้เพิ่มได้ล่ะ ไม่ดีกว่าเหรอ อ่ะ ทีนี้เราย้อนออกมาตรงนี้นะครับ พอเรานะครับย้อนกลับมาตรงแพ็กเกจที่ผมบอกว่า อ่ะ ถ้าเราไม่ได้ทำอะไรเลย เราก็ไปซื้อแพ็กเกจจองเอาไว้ อ่ะ แพ็กเกจสองร้อย แพ็กเกจสี่ร้อย แพ็กเกจแปดร้อย เราไปซื้อจองเอาไว้ เพราะอะไรครับ เพื่อนๆเห็นไหม สีส้ม คนของใครก็ไม่รู้ เข้ามาอยู่ใต้เรา เรารับรับรายได้ไหม รับรายได้ครับ สีน้ำเงิน คนของใครก็ไม่รู้ แต่เราเปิดแพ็กเกจแปดร้อยรอเอาไว้ เปิดแพ็กเกจแปดร้อยรอไว้เห็นไหมครับ เราไม่ต้องทำอะไรเห็นไหมเราจะมีรายได้เพิ่มขึ้นมาแต่ถ้าเกิดเราเรามีทีมงานเนี่ยที่เป็นสีสีเขียวเนี่ยตามเรามาด้วยเนี่ยก็คือทีมงานที่เป็นสีเขียวเขาเห็นโอกาสเขาก็สมัครเข้ามา เห็นไหม นี่คือทีมงานของเราเราก็จะได้ค่าคอมมิชชั่นเพิ่มจาก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ อยู่แล้วอันนี้ตามแผนรายได้ก็ไปศึกษาแผนรายได้เอาแต่แค่อยากวันนี้อยากให้เพื่อนๆดูว่าถ้าวันนี้เราลองเลือกตัดสินใจดูครับเราสามารถเก็บเกี่ยวในส่วนของระบบของ Ox Cash เนี่ยนะครับ ได้ตลอดชีวิตเลยนะจนกว่าระบบมันจะปิดอะอะ ถูกไหมแล้วมันอยู่ในระบบของบล็อกเชนนะครับ มันมันมันปิดค่อนข้าง คือจะบอกว่ามันไม่มีไม่มีโอกาสปิดก็ก็พูดไม่ได้ถูกไหม แต่ถามว่ามันอยู่ยาวนานไหมมันอยู่ในบล็อกเชนครับเพื่อนๆมันเป็นระบบอัจฉริยะเนาะซึ่งบล็อกเชนเนี่ยมันมันเติบโตมาหลายปีแล้วเพื่อนๆแต่ว่ามาปีนี้เนี่ย น่าจะเป็นปีที่มีการบูมที่สุดแล้วก็เอาเอาเหรียญเอาระบบเอาเอาระบบตอนนะครับมาใช้งานเอาตัว ที อาร์ เอ็กซ์ เนี่ยมาใช้ตอนนี้ ที อาร์ เอ็กซ์ เนี่ยสกุล ที อาร์ เอ็กซ์ เนี่ยนะครับตัวเงิน ที อาร์ เอ็กซ์ เนี่ยตอนนี้ในระบบเกมระบบอะไรเนี่ยใช้เยอะมากนะครับ อ่าในระบบเกมใช้เยอะมากนะครับ เขาเอาไปไปแลกซื้อขายไปเติมเติมเงินน่ะเอาแล้วเอาไปเล่นเกม อ่ามีทั้งเกม เกมอ่าขาวเกมเทาเกมดำ นะครับมีหมดเลยแต่ใช้ตัวเหรียญของตอนเหรียญ ที อาร์ เอ็กซ์ เนี่ยในการในการซื้อระบบ นะครับ เนี่ยอย่างของผมเองเนี่ยตอนนี้ผมมีมีแนะนำตรงประมาณยี่สิบเจ็ดท่านเองนะครับยี่สิบเจ็ดท่านนอกนั้นเป็นคนของใครก็ไม่รู้แล้วก็ในระบบของผมเนี่ยตรงนี้เนี่ยนะครับผมเต็มไปแล้วหนึ่งรอบนี่คือรอบที่สองนะนี่คือรอบที่สองรอบที่สองนี่ก็ใกล้เต็มแล้วนะครับ เห็นไหมรอบที่สองนี้ก็ใกล้เต็มละ อันนี้ก็ใกล้เต็มแล้วเห็นไหมครับอันนี้ก็ขยับมาเรื่อยๆ รายได้เราจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆครับตอนนี้เนี่ยนะครับประมาณเอ่อ แปดพัน แปดพัน แปดพันเจ็ดร้อยห้าสิบ ใช่ไหม แปดพันเจ็ดร้อยห้าสิบ อ่ะถ้าเราคูณกับ เอ่อจำนวน แปดพัน นะครับ แปดพันเจ็ดร้อยห้าสิบ คูณกับอ่ะสองประมาณ สองจุดห้า อ่ะ ก็ สองหมื่น กว่าบาทนะครับ สองหมื่น สองหมื่นหนึ่งพัน แปดร้อยเจ็ดสิบห้า บาทอันนี้คือผมทำมาน่าจะประมาณเก้าวันแล้วเก้าหรือสิบวันนี่แหละจำไม่ได้แล้วแต่ถามว่า ใช้เวลาสิบอ่ะตีซะถ้าสิบวันมีรายได้ สองหมื่น เนี่ยพอไหม แล้วถ้าเราทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆเนี่ยหนึ่งเดือนมีรายได้ หกหมื่น อ่ะตีซะอ่ะตีแบบ เอาแค่ ห้าหมื่น นะถ้าเดือนนี้เราทำไปแล้วมีรายได้สัก ห้าหมื่น พอไหม หรือสัก สามหมื่น พอไหมเป็นรายได้เพิ่มเข้าไปครับ จากโอกาสที่เราเลือกเพียงแค่เจ็ดร้อยบาท นะครับแล้วหลายคนกลัวหลอกบ้างโดนนู่นนี่บ้างบ้างเพื่อนๆเชื่อเหรอครับเราหลอกโดนหลอกซื้อหวยมากี่กี่ปีแล้ว เราซื้อหวยกันทีนึงเท่าไหร่ครับเป็นพัน แล้วไม่เคยถูกเลย อ่ะผมถามนิดนึงวันนี้เนี่ยนะครับเราซื้อหวยนะครับผมชอบชอบมากผมอ่ะอันนี้คืออย่าอย่าหาว่าเป็นตากะของตัวผมเองนะแต่ผมคิดคิดไต่ตองละสิบสองเดือน สิบสองเดือนนะครับเราซื้อหวยหนึ่งเดือนเนี่ยหนึ่งเดือนนะ เราซื้อหวยสองรอบ เราซื้อหวยสองรอบ ผมถามว่า สิบสองเดือนเนี่ยหนึ่งปีเนี่ยหนึ่งปีนะครับเราซื้อหวยไปหนึ่งแสนบาท หนึ่งแสนบาทนะ หนึ่งแสนบาท แล้วในหนึ่งแสนบาทเนี่ยนะครับเราถูกหวยหนึ่งครั้งนะครับได้เงินคืนมาสามหมื่น สามหมื่นบาทนะ ผมถามว่า แล้วคุณเอาเงินสามหมื่นเนี่ยนะครับไปฉลองกันอีกนะครับไปฉลองนะ ผมถามว่าคุณกำไรหรือขาดทุน ผมถามว่าคุณกำไรหรือขาดทุน อ่ะคราวนี้เรามาดูในส่วนของ Ox Cash นะครับ ทั้งคนเก่งและไม่เก่งนะครับทั้งคนเก่งและไม่เก่งนะครับเพื่อนๆเริ่มต้นที่สองร้อยก็คือประมาณเจ็ดร้อยบาทอ่ะทำไมต้องเจ็ดร้อยบาทเพราะว่ามีค่าแก๊สค่านู่นค่านี่ค่านั่นเจ็ดร้อยบาท นะครับหนึ่ง cycle นะครับหนึ่ง cycle นะอ่ะถ้าตีต่ำๆเลยหนึ่งอันนี้คือเจ็ดร้อยบาทนะนะครับ สมมติหนึ่ง cycle ของเราเนี่ยครบสามสิบ สามสิบ ไอ ดี เนี่ยสามสิบคนเนี่ยนะครับหนึ่ง cycle ของเราเนี่ยเรามี ที อาร์ เอ็กซ์ อยู่ที่ประมาณอ่ะสักเจ็ดร้อย ที อาร์ เอ็กซ์ แล้วกันเจ็ดร้อย ที อาร์ เอ็กซ์ นะครับ ที อาร์ เอ็กซ์ อ่ะเจ็ดร้อย ที อาร์ เอ็กซ์ นะครับ เอาเจ็ดร้อย ที อาร์ เอ็กซ์ นะครับ คูณกับ อ่า สองจุดห้า นะครับเจ็ดร้อยนะครับเจ็ดร้อยคูณกับ สองจุดห้า นะครับ สองจุดห้า คืออะไรเอ่อ ราคาเหรียญนะครับตอนนี้ประมาณ สองจุดห้า อ่ะ นะครับ ก็ หนึ่งพัน เท่ากับ หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้า บาท หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้า บาทรอบแรกเราลงทุนไปเจ็ดร้อยนะครับก็เอาเจ็ดร้อยมาลบ เราจะได้กำไรกำไรนะครับรอบแรกนะอันนี้คือกำไรจากรอบแรกผมไม่ได้ตีจาก หนึ่งพัน จาก หนึ่งพันยี่สิบ นะผมตีเอาแค่ต่ำๆมาเจ็ดร้อยอ่ะสมมตินะตีจากเจ็ดร้อยนะเจ็ดร้อยนะครับ กำไรนะ หนึ่งพันห้าสิบ บาท อันนี้คือจากของ รอบแรกนะครับก็คือรอบที่หนึ่งอันนี้อ่ะมาเลยตีรอบที่หนึ่งรอบที่หนึ่ง นะครับ รอบที่หนึ่งหักลบกบหนี้นะครับกำไรนะครับ หนึ่งพันห้าร้อย บาทไอ้ หนึ่งพันห้าสิบ บาท รอบที่สอง รอบที่สองนะ เราได้มาอีกเจ็ดร้อย ที อาร์ เอ็กซ์ ทีนี้เนี่ยเราได้มาเจ็ดร้อย ที อาร์ เอ็กซ์ เนี่ยผมถามว่า เพื่อนๆต้องลงทุนอะไรอีกไหม เพื่อนๆไม่ต้องทุนลงทุนอะไรอีกแล้วนะ เพราะฉะนั้นเพื่อนๆจะกำไร หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาท ทันที พอมารอบสาม นะครับก็เจ็ดร้อยห้าสิบ เอ่อ หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ ถามว่ากำไรตลอดหรือยัง จากการลงทุนนะครับเจ็ดร้อยบาท เหมือนถูกหวยตลอดชีวิตไหม โอเคมันถูกไม่เยอะหรอก อยากถูกเยอะก็ไปอัปเกรดเพิ่ม ก็ไปซื้อแพ็กเกจเพิ่มเพื่อดักอะไรครับรายได้ที่มากขึ้น ไปซื้อแพ็กเกจเพิ่มเพื่อดักรายได้ที่มากขึ้นแค่นั้นเองทุกทุกการลงทุนนะครับมันมีผลทั้งนั้นแหละครับ แต่ใครล่ะที่กล้าลงทุนก่อน สมมุติคุณลงทุนแพ็กเกจสี่ร้อยอ่ะใช้เงินประมาณ หนึ่งพัน กำไรจากตรงนี้เนี่ยนะครับทุกรอบเลยเอาทุกรอบเลยรอบละสัก หนึ่งพัน ที เอ็กซ์ นะครับ หนึ่งพัน ที เอ็กซ์ ก็กำไรประมาณ สองพัน กว่าบาท สองพันห้าร้อย บาทอ่ะ คุ้มไหม มันต้องถามแค่นั้นครับ ไม่ต้องไปถามหาว่ามันจะอยู่นานแค่ไหนมันจะยั่งยืนหรือเปล่า มันจะคงทนไหมไม่ต้องไปถามหาครับเพื่อนๆ ทุกวันนี้มีระบบไหนบ้างที่มันอยู่ยั่งยืนแต่ทำไมคนส่วนใหญ่เขาถึงร่ำรวย เพราะเกิดจากหนึ่งเลยคือเขาเริ่มต้นก่อนครับ เขาเริ่มต้นก่อนเขาคิดที่จะทำก่อน แล้วเขายอมรับความเสี่ยงได้ความเสี่ยงที่เจ็ดร้อยบาทผมเชื่อว่าเพื่อนๆใช้เงินเจ็ดร้อยทำอะไรที่ไม่มีประโยชน์เยอะแยะมากมาย ถูกไหมถูกไหมอันนี้คือเราไม่โลกสวยกันนะบางคนไอ้นั้นหลอกอันนี้หลอก ผมถามจริงๆถ้าเขาหลอกเราเจ็ดร้อยบาทแล้วเรามีกำไรสักรอบแรกเอารอบแรกเลยทำไปรอบแรกเลยมีกำไร หนึ่งพันห้าสิบ บาทแล้วมันปิดไป ก็คุ้มนะ ก็คุ้มนะแต่เพื่อนๆคิดว่ามันจะปิดไหม ไม่ปิดหรอกครับมันอยู่ในบล็อกเชน มันมีแต่เยอะขึ้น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  มีเวลาทำเงินอีกเป็นปีครับอ่ะผมบอกเลยมันมีเวลาทำเงินอีกเป็นปี สามเดือนมั้งหกเดือนมั้งปีหนึ่งมั้งอ่ะทำไปสักปีสองปีสองปีแล้วมันปิดผมถามว่าคุณขาดทุนหรือกำไรจากการลงทุนเจ็ดร้อย จากการเริ่มต้นนะเจ็ดร้อยบาท แต่ทุกคนต้องยอมรับความเสี่ยงได้อันนี้คือไม่ได้ชวนให้คุณมาลงทุนนะครับแต่อยากให้คุณเห็นว่า เราหาเงินเพิ่มได้จากความเสี่ยงที่เรายอมรับได้ไง ถูกไหมครับ อย่าไปหาว่าอะไรมันจะอยู่ยั่งยืนไม่ยั่งยืนหรอกครับงานประจำคุณยังไม่ยั่งยืนเลยทุกวันนี้ ถูกไหมงานประจำยังไม่ยั่งยืนเลยทุกวันนี้บางคนถูกไล่ออกถูกเชิญออกบางคนกลับไปทำงานยังไงครับออฟฟิศปิดโรงงานปิด รู้ตัวไหมไม่รู้ตัวครับ เพราะฉะนั้นไม่ต้องไม่ต้องโลกสวยไอ้นั่นก็หลอกไอ้นี่ก็หลอกครับ บางทีตัวคุณเองยังหลอกตัวคุณเองเลยบางทีคุณก็หลอกตัวคุณเอง เป็นเพราะว่าอะไรรู้เยอะไงครับศึกษาเยอะเรียนรู้เยอะศึกษาเยอะแต่ไม่เคยทำจริงสักอันนึง ไม่เคยทำเลยสักอันก็มีถูกไหมฟังคนนั้นทีฟังคนนี้ทีนะครับเพื่อนๆอันนี้คือฝากไว้เอามาให้เห็นภาพนะครับว่าเฮ้ยมันโอเคไหมนะครับณปัจจุบันเนี่ยรายได้ผมเนี่ยผมได้มาประมาณเนี้ย ถอนมาใช้จะหมดแล้วด้วยครับ บอกเลย สองหมื่น เนี่ย สองหมื่น เนี่ยนะครับ ใช้จะหมดแล้วครับ เป็นคนใช้เงินเก่ง <laughs> บอกเลยเป็นคนใช้เงินเก่ง สิบวันนี้ สองหมื่น นี้จะหมดแล้วครับ อืม เพราะทุกคนมีภาระค่าใช้จ่ายไง ค่าน้ำค่าไฟนะครับ ค่าจีปาถะนะครับ ค่าสังสรรค์ค่านู่นค่านี่ค่านั่นลองเอาเงินสังสรรค์ของเรานะครับเจ็ดร้อยบาทเนี่ยลองเอามาลงทุนจากตรงนี้ดูครับเพื่อนๆดูว่ามันโอเคไหม ขออย่างเดียวไม่ไม่โลกสวยครับ เข้ามาดูแล้วไม่โอเคไม่ชอบแค่แค่เดินจากไปนะครับก็แค่เดินผ่านไปเพราะว่าอย่างที่บอกเราไม่ได้ชวนให้คุณมาลงทุนถ้าคุณยอมรับความเสี่ยงได้คุณก็ยอมรับความเสี่ยงแล้วก็ มาศึกษาเรียนรู้และสร้างรายได้ ผมเชื่อว่ามันเป็นอีกหนึ่งช่องทางที่มันช่วยให้ทุกๆคนเนี่ยสามารถเพิ่มรายได้ได้หาเงินเพิ่มได้ครับ โอเคไหมเพราะฉะนั้นสรุปเลยแล้วกันนะครับ ตอบข้อซักถามหลายๆคนเลยก็คือสมัครครั้งเดียวเนี่ยเก็บเกี่ยวได้ตลอดชีวิตใช่ไหมใช่ครับเพราะคุณไม่เก่งคุณไม่หาคนนะครับ คุณไม่เก่งคุณไม่หาใครเลยนะครับ คุณก็ยังมีคนของคนอื่นลงมาอย่างน้อยคุณก็อย่างน้อยขั้นต่ำก็ได้ ห้าเปอร์เซ็นต์ ถูกต้องไหมไม่หาใครเลยสมัครมาแล้วจองพื้นที่ที่ดีที่สุดนะครับ อ่ะสมมติแพ็กเกจสองร้อยเนี่ยสมัครมาปุ๊บจองพื้นที่ตรงนี้แล้วใครมาจากข้างล่างใครมาต่อก็อยู่ข้างล่างคุณหมด ใครมาต่อก็อยู่ข้างล่างคุณหมด อันนี้คือ รอบที่ดีที่สุดของตัวเรา ถูกไหมครับเก็บเกี่ยวได้ตลอดชีวิตถามว่าแล้วมันจะยั่งยืนไหมผมบอกเลยว่าไม่รู้ แต่รู้ว่ามันอยู่ในบล็อกเชนนะครับเราไปศึกษาเรื่องของบล็อกเชนเอา นะครับมันเป็นระบบตอนเนาะนะครับ อ่า หลอกไหมไม่รู้ว่าหลอกไหม แต่ที่รู้คือได้เงินมาแล้ว แค่นี้เองนะครับแล้วก็เริ่มทำก่อนเพราะว่าระบบมันเพิ่งเปิดมาได้มาไม่กี่เดือนเองครับสามเดือน สามเดือนเองนะครับสามเดือนสี่เดือนเอง เราไม่รู้หรอกว่าอนาคตจะเป็นยังไง เพราะว่าไม่ไม่มีใครรู้อนาคตไงครับ ถูกปะเราไม่รู้ว่า ไม่มีเราไม่รู้ว่าอนาคตจะมีจะจะเป็นยังไงก็ก็ช่างมันครับเพราะเราเริ่มต้นก่อนเราก็มีโอกาสรับรายได้ก่อนแค่นั้นเองครับ ไม่มีอะไรยั่งยืนในยุคนี้ต้องบอกแบบนี้เนาะนะครับ ก็ฝากไว้ประมาณนี้นะครับ ลองดูครับยอมรับความเสี่ยงได้กับเงินเจ็ดร้อยบาทแล้วสร้างรายได้เพิ่มทุกวันทุกวันทุกวันได้นะครับแล้วก็เข้าไปเรียนรู้ในกลุ่มปิดเอาไปเรียนรู้ระบบการทำงานเอานะครับซึ่งตอนนี้เราอยู่ในกลุ่มของเอ่อ โอ บี โอ ทีมนะครับ O เอ่อทีมเราน่าจะเป็นทีมที่มีระบบดีสุดละนะณตอนนี้นะนะครับเพราะว่าเราอยู่ในในในทีมแม่ทีมใหญ่นะครับเราอยู่ในแม่ทีมใหญ่ที่มีประสบการณ์นะครับแล้วก็มีระบบรองรับเยอะแยะมากมายเหมือนเราไม่ต้องทำเองให้ระบบกลางช่วยเราทั้งหมดนะครับเรามีหน้าที่คือพาเพื่อนเราเข้ามาเรียนรู้ระบบแล้วก็ทำเงิน นะก็ฝากไว้นะครับเพื่อนๆทุกการลงทุนมีความเสี่ยงนะครับ ก็ศึกษาข้อมูลให้ดีก่อนแล้วก็ค่อยลงทุนถ้าเรารู้สึกว่ามันเสี่ยงเรายอมรับความเสี่ยงไม่ได้ไม่ต้องลงทุนครับ เพราะเราจะได้ไม่เครียด โอเคไหมครับฝากไว้ประมาณนี้นะนะครับก็เอาไว้เจอกันเหมือนเดิมเลยนะครับก็ ถ้าชื่นชอบคลิปวิดีโอนี้ก็ฝากช่วยกันกดติดตามกด subscribe แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับแล้วก็เดี๋ยวเจอกันในครั้งต่อไปนะครับเดี๋ยวมีอะไรมาอัปเดตให้กับเพื่อนๆได้เรียนรู้อีกเยอะแยะมากมายนะครับสวัสดีครับ